ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ผมยุทธภูมิ นามวงศ์นะครับ ท่านครับ วันนี้นะครับ ผมมาปั่นจักรยานนะครับ ปาท่านแอ่วชมธรรมชาตินะครับ ตี้ถนนบายพาสนะครับ หลังหมู่บ้านของผมนะครับ ก็จากเป๋นถนนบายพาสตี้เปิดเร็วๆ นี้นะครับ จากบ้านแม่ข้าวต้มก็จะทะลุไปถึงเจียงแสนนะฮะ แต่ที่ผมมาวันนี้นะครับ ตอนเย็นวันนี้นะฮะ ผมปั่นจักรยานนะครับ ออกจากบ้านมาเพื่อที่จะพาท่านมาชมหลายสิ่งหลายอย่าง สิ่งที่น่าสนใจที่ท่านอาจจะยังบ่เคยหันมาก่อนนะครับ นั่นก็คือห้างต้งนะฮะ ห้างต้งหรือว่าเถียงนานะครับ หรือว่าทางภาคใต้เรียกว่าขนำนะฮะ หรือแต่ละภาคแต่ละภาษาก็จะเรียกบ่เหมือนกันนะฮะ แต่ที่ผมมาวันนี้นะครับ มาบ้านผมนะครับ ที่จากทางเหนือ ภาคเหนือของเฮานะครับ เรียกว่าห้างต้งนะครับ ห้างต้งนะฮะ ห้างต้งจะเป๋นจะใดนั้นนะครับ วันนี้ผมจะพาท่านไปชมนะครับ อย่างด้านหลังที่ท่านเห็นอยู่ตอนนี้ก็เป็นรูปแบบอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ เป็นสถาปัตยกรรมห้างต้งอีกแบบหนึ่งนะครับ ยังมีอีกหลายๆ แบบครับ ตามผมมาเลยครับ อาชีพตี้ต้องทำงานหลังสู้ฟ้าหน้าสู่ดินก็คืออาชีพจาวนานั่นเอง บ่ว่าฝนจะตกหรือแดดจะออก เขาเหล่านั้นก็บ่เกยหวั่น หากบ่เช่นนั้นแล้วการทำงานของเขาก็บ่เสร็จสิ้น ดังนั้นที่พึ่งของเขาในยามเหนื่อยพักเอาแรงก็คือ ห้างต้ง หรือว่าเถียงนาน้อย มีไว้สำหรับพักเหนื่อย หลบฝน หลบแดดร้อนในระหว่างพักเตี้ยงหรือยามเบรก ชาวนาบางคนก็ถึงกับมีไว้สำหรับเลี้ยงโค เลี้ยงเป็ด เลี้ยงไก่ และก็ปลูกพืชผักสวนครัวไว้ เป็นดังเหมือนบ้านหลังที่สองก็มี อยู่ตี้ไหนก่อ
อยู่ฝั่งลาวครับ
ฝั่งลาว ห้างต้งนี่มีไว้อะหยังครับ
อันนี้ว่าไว้พักเวลาไอ้เนี่ยครับ มันอย่างกับบ้านตากอากาศนะครับ
<laughs> บ้านตากอากาศเลยเหรอ
ครับ
บ่ใจ้อยู่ประจ๋ำก้า
ก็บ่ประจ๋ำครับ
ถ้าฮ้อนก็มาพักห้างต้งนี่แหละ
ครับ ฮ้อนก็มา ครับ
อ๋อ แล้วก็อะหยังพ่องครับตี้ไฮ่ตี้สวนเฮานี่
จะมีปลูกนา แล้วก็ไอ้สวนปาล์ม แล้วก็เดี๋ยวนี้ก็ปลูกผักไว้กิ๋นครับ
อ๋อ ครับ
ปลูกถั่ว
เป๋นไดอยู่ห้างต้งนี่เย็นสบายดีล่ะ
ครับ เย็นม่วน
<laughs> กำว่าห้างต้งหรือว่าห้างนา ในภาษาล้านนาแปลว่า เพิงในทุ่ง หรือเพิงในนา หรือเถียงนา คนล้านนาชอบใจ๊กำสร้อยคำเพื่อขยายความ จึงเอากำว่าห้างต้งห้างนามารวมกั๋น นาข้าวจำเป็นต้องมีน้ำหล่อเลี้ยงอุดม และก็จะต้องได้รับแสงแดดอย่างเต็มที่ จึงจะได้ผลผลิตที่ดี บริเวณที่เป็นตุ้งนาแทบจะบ่มีต้นไม้ใหญ่ บ่มีตี้หลบแดดหลบฝน ดังนั้นจึงจำเป็นสำหรับคนทำนาที่จะต้องมีตี้เพิงพัก เอาไว้หลบร้อน หลบแดด และก็หลบฝน เจ้าของนาจะปลูกห้างไว้ใจ๊พัก หรือว่าเอาไว้นอนเฝ้านา ขณะทำนาจนกระทั่งเกี่ยวข้าวเสร็จ ห้างจะมีลักษณะเป็นเพิงหลังเล็กๆ เดิมทีคงทำแบบชั่วคราว สร้างขึ้นง่ายๆ แต่สมัยนี้ห้างโต้งห้างนา ก็เป็นสิ่งก่อสร้างที่ค่อนข้างจะถาวรนักขึ้น แต่ก็คงความง่ายเอาไว้ คือมีเสาสี่ต้น หลังคามุงด้วยใบตองตึง หญ้าคาหรือสังกะสี ด้านข้างส่วนมากก็จะเปิดโล่ง แต่บางครั้งก็มีฝาด้านหนึ่งเอาไว้ ปิดไว้ เพื่อกันฝนกันแดดบ่หื้อสาดเข้ามาในเพิง อันนี้เป็นโต้งหรือว่าเป็นบ้านครับ
เป็นโต้งนาเจ้า
<laughs> โต้งนากะ
จ้า
แล้วก็มาอยู่ประจ๋ำแล้วก็มาทุกวันเลยก็
จ้ะ มาทุกวัน แฟนนอนอยู่นี่
แฟนนอนอยู่นี่ล่ะ
จ้ะ
ส่วนใหญ่ก็จะกลางวันก็จะมาทำงานอยู่
มาจ้ะ
นี่ล่ะ มันเหมือนบ้านไปเลยเนาะ ตรงนี้เนาะ
จ้ะ
มีงัวมีควายเลี้ยง มีเป็ดมีไก่
มีไก่
เหมือนบ้านเลย เหมือนใจ๋ห้าง
จ้ะ เหมือนบ้าน หลานไปโรงเรียน
อ๋อ เหรอ
ก็มาส่งข้าว ตา ตานอนอยู่นา
อ๋อ ใช้เป็นตี้อยู่อาศัยไปพร้อมเลย
ค่ะ
ซึ่งจริงๆ แล้วห้างหรือว่าเถียงนานั้นในอดีตมีความเจื้อกั๋นว่า ก่อนจะสร้างต้องมีพิธีบอกกล่าวเจ้าตี้เจ้าตางก่อน ขออนุญาตปลูกสร้าง ดังนั้นจึงลงมือสร้าง แต่ถ้าใผบ่มีเป๋นของตั๋วเอง บางพื้นที่เขาจะเจื้อกั๋นว่าคนนั้นเป๋นคนตุ๊กข์คนยากในอนาคต ดังนั้นห้างโต้งห้างนาจึงจ๋ำเป๋นตี้เจ้าของทุกพื้นที่ตี้ทำนาจะต้องสร้างไว้ขึ้นตี้นาของตั๋วเอง ห้างโต้งนี่มันมีประโยชน์ก่อครับ
มีค่ะ
เอาไว้หยัง
ไว้พักไว้นอน พักผ่อนตามอัธยาศัยค่ะ
อ๋อ ไว้พักกิ๋นข้าวตวยเหรอ
จ้ะ
อ๋อ แล้วก็ทุกเจ้าทุกนี่จะต้องมีห้างโต้งทุกคนก่อ
บางคนก็มี บางคนก็ไม่มีค่ะ
แล้วคนตี้บ่มีเปิ้นไปพักตี้ไหน
ตามต้นไม้ ตามรถอีแต๋นอะไรอย่างเงี้ย
ตามรถอีแต๋น
ค่ะ
พักอยู่ ครับผม หลังนี้จะเป็นหลังที่ผมประทับใจที่สุดนะครับ สำหรับห้างโต้งนะฮะ เป็นสถาปัตยกรรมหรือว่าเป็นฝีมือการสร้าง การออกแบบที่ว่าสุดยอดแต๊ๆ เลยครับ การสร้างห้างโต้งหลังนี้นะครับ ซึ่งออกแบบได้ครบวัตถุประสงค์แต๊ๆ เลยนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับ ผมยุทธภูมิ นามวงศ์นะครับ ผมรายงานจากพื้นที่บายพาสนะครับ ถนนบายพาส ทางเลี่ยงเมืองนะครับ จากแม่ข้าวต้มที่จะไปเชียงแสนนะครับ วันนี้ผมพาท่านมาสัมผัสกับปั่นจักรยานนะครับ สัมผัสกับธรรมชาติ วิถีชีวิตของท้องไร่ท้องนา และก็ที่สำคัญที่สุดก็คือสัมผัสกับห้างโต้งที่หลากหลายรูปแบบวันนี้นะครับ สวัสดีครับ สำหรับประโยชน์ตี้เฮาเห็นในปัจจุบันนี้ ห้างโต้งจะถูกใจ๊เป๋นตี้พัก หื้อคนเดินทางได้นอนพักค้างคืน เวลาออกหาป๋ากลางตุ้งนา จับเขียดจับกบ แล้วก็ก๋างวันก็จะเป๋นตี้พักอาศัย หื้อคนตี้ออกไปเลี้ยงงัวเลี้ยงควายในช่วงก๋างวันได้เช่นกั๋น สังคมล้านนาโบราณผูกพันอยู่กับก๋านทำนา ดินแดนล้านนาจึงมีผืนนาอันกว้างใหญ่ไพศาล สุดลูกหูลูกต๋า มีคันดินไว้สำหรับกั้นแบ่งเป๋นแปลงๆ ไป ปราชญ์โบราณจึงเรียกดินแดนแห่งนี้ว่า อาณาจักรตี้มีนาจ๋ำนวนนับแสน ซึ่งก็เป๋นตี้มาของกำว่า ล้านนานั่นเอง